ในขณะที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับกองบัญชาการพลเรือน ตำรวจทหารที่ สี่หนึ่ง ค่ายเทพสตรีศรีสุนทร พลรห้า จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ในช่วงนั้น <coughs> เหตุการณ์บ้านเมืองก็ไม่ค่อยสงบสักเท่าไหร่ ในเรื่องของคนภาคใต้เนาะ แต่ว่าครูมัดซีก็ไม่ขอใช้คำศัพท์ที่ลงเป็นรายละเอียด <coughs> ช่วงนั้นนะคะหน้าที่ของเราก็คือมีหน้าที่ที่จะลงพื้นที่ที่จะไป สร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้านนะคะ พื้นที่ที่เราต้องไปก็มีในเขต จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ในจังหวัดกระบี่ จังหวัดพัทลุง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ตอนนั้นเราก็เดินทางไปกับคณะทำงานของ หน่วยเรียกว่าพตทสี่หนึ่งนะคะ สิ่งที่สิ่งที่ได้จากการไปร่วมงานกับ หน่วยงานทหารนะคะ ก็คือเราได้ประสบการณ์ชีวิตเยอะมากนะคะ ทำให้ชีวิตเรามีความแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของระเบียบวินัยนะคะ แล้วก็การเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆนะคะ เราก็ได้นำมาใช้เมื่อหลังจากที่เราออกมาจากที่นั่นแล้ว แต่สิ่งที่ชอบมากๆนะคะ ก็คือเรามีโอกาสได้แสดงออกในสิ่งที่เราพอจะมีความสามารถอยู่บ้าง เช่นในเรื่องของการร้องเพลงนะคะ เราเรารู้ว่าเราเสียงไม่ดี แต่ว่า เพลงที่เราร้องก็คือเป็นเพลงประเภทปลุกใจ แล้วก็มีโอกาสได้ แสดงละครสั้น อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีอยู่ แล้วก็ได้ ขี่เฮลิคอปเตอร์ครั้งแรกในชีวิตนะคะ แต่ว่าในการขึ้นเฮลิคอปเตอร์ครั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะ แบบ สะดวกราบรื่นนะคะ จำได้ว่าตอนนั้นนะคะ เราขึ้นเฮลิคอปเตอร์จาก สนามบินของพลรห้านะคะ ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรไปยังอำเภอบางขัน บนเครื่องบินก็จะมีพี่ทหารที่เป็นนักบินสองคน แล้วก็มีครูมัสซีหนึ่งคน แล้วก็มีพี่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าหน้าที่จากอำเภอนะคะ ก็สรุปว่าในเครื่องบินลำนั้นมีผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคนนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องบินก็มีพี่ๆนักบินทั้งหลายก็มาให้กำลังใจเรานะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นผู้หญิง แล้วก็ต้องไปทำงานในสถานที่แบบนั้นน่ะ คือเราต้องไปอ่ะ แล้วเราก็พอนั่งบนเครื่องบินไปค่ะ ไปก็โอเคทุกอย่าง ทีนี้ เวลาเราไปนะ การแต่งกายของเราก็ต้องใส่รองเท้าคัชชูตลอดนะคะ เพราะว่าเราใส่เป็นชุดกระโปรงใช่ไหมอ่า ลงจากเครื่องบิน ลงจากฮอปั๊บเนี่ย เราก็จะต้อง ต้องวิ่งนะ เพราะว่าเดินไม่ได้ ถ้าเดินเราจะล้ม เพราะว่าใบพัดฮอเนี่ย มัน ลมมันก็จะกระพือแรงมาก เพราะฉะนั้นเราต้องวิ่งให้พ้นรัศมีของลมจากใบพัดของฮอให้ได้ก่อน แล้วถึงค่อยเดินปกตินะคะ พอเราไปทำภารกิจ เยี่ยมเยียนชาวบ้านหรือ หน่วยงานทหารที่เป็น ที่ไปประจำอยู่ที่นั่นนะคะ เรียบร้อยเสร็จเราก็ขึ้นฮอกลับ ทีนี้ช่วงนั้นนะมันเป็นช่วงของ หน้าเกี่ยวข้าวที่เขาเกี่ยวข้าวชาวนาเกี่ยวข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอเครื่องบินขึ้นไปพักหนึ่งก็มันตกหลุมอากาศนะคะ แบบตกลงมาแบบ ตกแบบคือใจมันวูบลงไปเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่เป็นไร คือเราก็ไม่กลัว คือครูมัสซีเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวอะไรตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว <coughs> อ่าแล้วก็นักบินก็พาเครื่องขึ้นไป ขึ้นไปได้อยู่ในระดับของเครื่องสักระยะหนึ่งทีนี้คราวนี้ตกจริงๆค่ะ ก็คือตกลงในทุ่งนานะคะ การเครื่องบินตกในทุ่งนาในช่วงนั้นนะคือฟางข้าวมันก็กระเด็นเต็มไปหมดเลย ก็มาคลุมเครื่องบิน ทีนี้ ทั้งสี่คนนะคะ ก็พี่ทหารก็จะพยายามที่จะเอาฟางข้าวออกจากเครื่องบิน ออกจาก การการที่จะ ออกจากกระจกอะค่ะ เพื่อที่จะให้เครื่องบินขึ้นแล้วก็ สามารถมองอะไรต่อมีอะไรในรอบนอกได้ เสร็จแล้ว พี่ทหารก็พาเครื่องขึ้นขึ้นนะคะ แล้วก็พอไปถึงสนามบินที่พลรห้านะคะ ก็จะมีนักบินต่างๆวิ่งมารับเรา แล้วก็เขาก็ตกใจกับทหารไม่เท่าไหร่ แต่กับเราซึ่งเป็นผู้หญิงสองคนนะ คือแบบว่า เขากลัวว่าเราจะตกใจ เขาถามน้องมัสซีเป็นยังไงบ้าง คนโน้นก็ถามคนนี้ก็ถามนะคะ เป็นอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเอ้ย มันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตแค่นั้นเอง แล้วก็คิดว่าคนอื่นก็คงไม่มีประสบการณ์ในชีวิตแบบนี้นะคะ ทำให้ประทับใจแล้วก็ผูกพันกับทหารมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ พอเกิดเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับ ทหารนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเราเข้าใจ นะคะ เข้าใจความแข็งแกร่ง ความกล้า ความ ใจที่มันยิ่งใหญ่ไม่เหมือนคนทั่วไปธรรมดานะคะ นะคะ ก็คือเนี่ยประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นอะไรที่หาได้ยากมากนะคะ ก็ดีใจที่สุดค่ะ